เวลาใส่สายพานกับตัว คลัตช์หลังนะครับผมหรือเขาเรียกกันตัวพวกพูเล่นะฮะ หรือเปล่า มันภาษาช่างนี่มันหลายอย่างจริงนะครับผมแต่ผมเรียกเป็นชุดคลัตช์หลังนะครับบางคนจะบีบไม่เป็นนะครับเลยจะคิดว่ามันแข็งมากเวลาเราบีบครับเราเอามือกดตรงนี้ไว้นะผมแล้วใช้นิ้วนะครับ สไลด์ไปทาง ขวานะครับหรือ สวัสดีครับพบกับผมหยองมาครับนะครับผมก็กลับมาบ้านที่บุรีรัมย์แล้วผมหลังจากที่เดินทาง มาจากนครพนมเมื่อวานนะฮะกลับมาบ้านได้มาซ่อมรถอีกแล้วครับผมวันนี้ก็มาซ่อมหนูดำครับก็เป็นรถผมเองแต่เอามาให้น้องใช้ที่บ้านนะครับผม ก็รื้อมานะครับผม นี่เลยชุดข้างไปหมดแล้วนะครับ อันนี้รื้อมาล้างนะครับตอนนี้นะครับรื้อมาก็คืออาการเม็ดแตกชามสึกเยอะนะครับผมเดี๋ยวจะให้ดูนะครับอ่านให้ดูหลังเต่ากันเลย นะครับพอดีรื้อมาแล้วเดี๋ยวจะไปหาซื้ออะไรนะครับเดี๋ยวจะมาซื้ออะไรแถวๆในตัวอำเภอนางรองนี่แหละผมตอนนี้ผมก็อยู่หลังโรงพยาบาลอำเภอนางรองนะครับ อยู่บ้านน้องนะครับผม ก็มารื้อที่นี่นะฮะเครื่องมือก็ไปยืมเพื่อนมาจากอู่นะครับผมโอ้โหมานี่ไม่มีพร้อมอะไรมาเลย <laughs> ยังดีครับผมที่มันเป็นบ้านเรานะฮะก็เลยหายืมอะไรพวกง่ายหน่อยแต่เดี๋ยวจะไปซื้อชามแต่งที่ร้าน พี่นนท์ครับผมร้านช่างนนท์นะครับ ก็จะอยู่เกือบๆไปถึงอำเภอชำนินะฮะ นะครับเดี๋ยวจะไปซื้อชามใหม่เพราะว่าชามเนี้ยผมใช้มาประมาณ5ปีกว่าแล้วก็ใช้เป็นชามของโรงกลึงโตเจริญยนต์โคราชครับแต่อันนี้คือ รถมันต้องรีบใช้งานครับก็เลยเดี๋ยวจะใช้ชามของพี่นนท์ก่อนนะครับผมนะครับแก้ขัดไปก่อนนะครับแต่ก็ถ้าไล่เม็ดดีองศาเหมือนกันก็ใช้ได้นะฮะ ดูครับผมนี่ มันคือเนี่ยตรงเนี้ยคือมันกินเหลี่ยมแบบบางจัดแล้วพอใส่เม็ดไป เม็ดมันก็จะคอนเยอะครับผมเดี๋ยวใส่ไปเดี๋ยวมันก็จะแตกอีกนะครับผมดูดิดูหลังเต่าดิหลังเต่าเป็นเหล็กยังเสียครับแล้วดูสภาพเม็ดนะฮะเม็ดผมก็ใช้เป็นเม็ดธรรมดานะครับแต่ว่า คุ้มอ่ะผมบอกเลยใช้คุ้มแต่น้องผมคือดูผู้หญิงเนาะขี่รถดูแลรถไม่เป็นนะครับก็เลย เนี่ยแหละครับตามสภาพนะฮะสภาพชามนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมก็ จะ ไปซื้อหาซื้ออะไรก่อนนะผมประเด็นคือตัวเนี้ยจะมีไหมที่ศูนย์จะต้องรอของหรือว่าที่ร้านสยามยนต์จะมีของหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวค่อยไปวิ่งดูอีกทีนึงนะผม ตอนนี้ผมจะไปสยามยนต์ไปสยามยนต์เลยดีกว่านะครับเขาน่าจะมีนะคิดว่าน่าจะมีเพราะว่าถ้าศูนย์แถวนางรอง คาดว่าน่าจะไม่มีของ นะครับโอเคครับเดี๋ยวไปหาซื้ออะไรกันเลยครับผม นี่ครับอะไรเราก็ได้ครบเรียบร้อยแล้วผมทั้งประกับหลังหรือหลังเต่านะครับแล้วก็ชุดชามชุดเม็ดนะผมมาซื้ออยู่ร้าน อานนท์มอเตอร์หรือร้านพี่ช่างนนท์นั่นเองนะผมก็เป็นช่างที่ผมเคยมา ทำรถอุดหนุนแกตั้งแต่ผมเรียนปวสนะฮะ ตั้งแต่ปวชปวสเลยนะผม โอเคครับเดี๋ยวเราจะกลับไปประกอบรถกันนะครับผมแล้วก็จะเอา ลูกบล็อกนะครับไปคืนเพื่อนนะครับผมก่อน 5 โมงเย็นนะฮะยืมเพื่อนมานะผม นี่ก็ได้น้องโค้กนะผมมาวิ่งช่วยซื้ออะไรนะผมเอารถเก๋งมานะฮะ ป้ายเราไปประกอบรถกันครับ โอเคครับ หลังจากที่ไปซื้ออะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วผมก็เดี๋ยวเราจะทำการลบคมไอตัวประกับก่อนนะครับ ก็ถ้าถามว่าลบคมเพื่ออะไรครับ เพื่อกันเม็ดแตกง่ายนะผมกันเม็ดแตกง่ายนะครับ เราก็จะลบคมมัน เพื่อที่จะเวลาเม็ดมันขึ้นสุด มันจะได้ไม่กัดเม็ดนะครับผมนะครับ โอเค ลบคมแป๊บหนึ่งครับผม โอเคครับ หลังจากที่ผมลบคมเสร็จแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะใส่ตัว นี้ครับเขาเรียกตัวยาง ซับเสียงไอตัวร่องสไลด์มั้งครับ ไม่แน่ใจนะผมว่าเรียกไม่ค่อยถูกนะผมแต่ผมใช้ตัวเก่าครับเพราะว่าลืมซื้อครับ อันนี้แต่ไม่ใช่ตัวเก่าที่ถอดออกนะ นี่ตัวเก่าที่ถอดออกมันค่อนข้างจะ ไปเยอะแล้วครับผม แต่นี่คือผมมีอีกชุดนึงนะครับผม นะครับ ใส่เข้าไป นะครับ แล้วก็จะมาใส่เม็ดนะครับผมสำหรับเม็ดก็จะ ตัวนี้ผมใช้น้ำหนักเม็ดเท่าเดิมที่ชามที่ผมใช้แต่องศาชามค่อนข้างจะแตกต่างกันเยอะนะครับผม ค่อนข้างจะแตกต่างกันเยอะนะครับ ก็ใช้เป็นเม็ด10 กรัมกับ12 กรัมนะครับผม ก็เวลาเรียงเม็ดก็จะใช้เป็น ถ้าเรานับร่องซ้ายนะฮะร่องซ้ายผมใช้เป็น จะใช้เป็นเม็ดเบานะครับผมเพราะว่าเวลาชามมันทำงานนะครับ เวลาชามทำงานมันจะหมุนไปทางนี้ใช่ไหมครับ โดย ทั่วไปนะครับเม็ดเบามันจะต้องทำงานก่อนนะครับ ผมก็เลยจะต้องใส่ นับเป็นร่องซ้ายเป็นหลักนะครับผมก็จะเรียงเม็ดเบาไปก่อนนะฮะ หรือบางคนอาจจะมีสูตรอื่นที่แตกต่างกันไปก็ มีนะครับผมบางคนเขาก็ใช้เป็นเม็ดเดิม ใช้เป็น4เม็ด5เม็ดนี้ผม แล้วแต่เขาจะเลือกใช้นะครับผมโอเค แต่ส่วนผมก็ใช้อย่างนี้ครับผมใช้เป็น6เม็ดเหมือนเดิมนะครับผมแต่น้ำหนักเม็ดก็จะต่างกันไปนะครับ แต่ไม่รู้ว่าอารมณ์การขับขี่จะเหมือนของเดิมที่ผม ใช้ไหมนะผมชามนะครับ นี่ครับบูก็ใช้เป็นบูตัวเก่าไปก่อนครับผม อะไรถูๆไถๆไปก่อนก็ พอใช้ได้ก็ใช้ไปก่อน <laughs> โอเคแล้วก็ประกอบไปนะครับผมก็ไม่ได้ทาน้ำมันทาจาระบีอะไรนะครับจริงๆก็ ถ้ามีจาระบี เหลวก็ป้ายสักนิดนึงก็ยังดีนะผมแต่อย่าไปป้ายเยอะครับเดี๋ยวสายพานจะลื่นเอานะฮะแต่ไม่แนะนำดีกว่านะผม มันต้องเป็นจาระบีเฉพาะของมันจะดีที่สุดครับ นี่เราก็จะใส่ชามหลังนะครับ อันนี้ก็ไม่ได้ล้างครับเพราะว่าบ้านน้องไม่มี ลมเป่านะฮะ ถ่ายให้เห็นหน้าคนหน่อยก็ได้ ได้ยัง โอเคนะครับ เดี๋ยวเราก็ เวลาใส่สายพานกับตัว คลัตช์หลังนะครับผม หรือเขาเรียกกันตัวพวกพูเล่นะฮะ หรือเปล่า มันภาษาช่างนี่มันหลายอย่างจริงๆนะครับผม แต่ผมเรียกเป็นชุดคลัตช์หลังนะครับ บางคนจะบีบไม่เป็นนะครับ เลยจะคิดว่ามันแข็งมาก เวลาเราบีบครับ เราเอามือกดตรงนี้ไว้นะผม แล้วใช้นิ้วนะครับ สไลด์ไปทาง ขวานะครับ หรือตามเข็มนาฬิกานะครับนี่ครับ อย่างนี้ครับ เห็นไหม แล้วเราก็ใส่ไปครับ แล้วเราก็ล็อกสายพานไว้ มันจะได้ เข้ากับชามง่ายนะครับผม นะครับ อันนี้ประกอบตามมีตามเกิดนะครับแต่จริงๆถ้ามีปั๊มลมมีอะไรผมก็จะล้างให้มันสะอาดเกลี้ยงๆเลยนะครับผม เห็นไหมไม่ได้ล้างเลยครับ เนี่ยชุดกระโหลกหลังก็เคาะออกแล้วครับผม ประกอบเข้าไปครับชุดนี้มันจะไม่มี mark อะไรนะผมแต่จริงๆอ่ะ mark ตรงเนี้ยเขาก็จะมีจุดถ่วงเขามาอยู่แล้วนะครับจุดถ่วง balance ของเขาหรือเปล่านี่ผมไม่มั่นใจนะครับ แต่ผมก็จะใส่ไปแล้วมันไม่มี mark ของมันครับ แต่ชามตัวหน้าครับเขาก็จะมี mark ของเขาอยู่นะฮะ นี่ก็คือ เราจะเอาไอ้ตัวเนี้ยไอ้ตัวรูเนี้ยให้มันตรงกับ รู mark ของข้อเบี่ยงครับมันจะมี mark อยู่เล็กๆอยู่นะครับผม นะครับลองซูมเข้าไปนะครับนี่ เห็นไหมมันจะมีเล็กๆอยู่นะครับผมโอเคครับผม ผมก็จะใส่ตรงนี้ให้มันตรงไปนะครับผม แต่จริงๆอ่ะมันจะมี trick อยู่ trick นึงแต่ผมขอ อันนี้ผมขอไม่บอกแล้วกันนะครับให้ดูกันเอาเองนะครับ มีความแตกต่างให้เห็นชัดเจนแน่นอนครับตัวนี้นะครับ มีความแตกต่างเห็นชัดเจนแน่นอนฮะ เดี๋ยวขอทอดก่อนแล้วกัน โอเค ทีนี้เราก็ ขันน็อต ล็อกนะครับ น็อตตัวหลังก็จะเป็น มีแหวน หนึ่งตัวนะครับผมแหวนนี้แปะนะครับ แล้วก็จะมีน็อตเป็นน็อตเบอร์19นะครับผม ส่วนตัวหน้าก็จะเป็น เบอร์22ครับก็จะมีแหวนตัวใหญ่หนึ่งตัวนะฮะ stop ไปก่อน โอเคครับแล้วก็จะ ขันน็อตนะครับผม จริงๆอ่ะถ้าใช้เป็นบล็อกสั้นนะครับถ้าเป็นบล็อกสั้นแล้วก็ใช้เป็น ตัวด้ามขันแข็งนะครับหรือจะเป็นด้ามขันอย่างเงี้ย นะครับในตัวชุดของ PCX 2017 อ่ะ ถ้ารถที่เขาทำชามได้ บ่อยๆอยู่แล้วส่วนมากหลายๆช่างเลยเขาจะไม่ใส่น็อต2ตัวนี้นะครับผมมันก็จะไม่ต้องรื้อชุดสีตัวนี้ออกมานะครับแต่นี่คือไปยืมเพื่อนมา ได้เป็นบล็อกยาวมาผมก็เลยต้องได้รื้อนะฮะ โอเคจะประมาณนี้ครับ โอเคครับผม เดี๋ยวเราลองทำการสตาร์ทดูนะครับ โอเค เดี๋ยวจะลองประกอบแล้วจะลองไปทำการขี่ดูสักหน่อยหนึ่งนะครับผม ว่า feeling การขับขี่ชามใหม่กับองศานี้จะ โอเคสำหรับผมหรือเปล่านะครับผมไปเดี๋ยวเราประกอบกันต่อแล้วก็ขี่เอา เครื่องมือไปส่งเพื่อนนะครับ ที่ยืมเพื่อนมานะครับผม กลางรถไม่ได้ล้างเลย นะครับ ไม่มีลมเป่าข้างในนะครับอันนี้ ประกอบตามมีตามเกิดเหมือนเดิม โอ้โห เม็ดหินอะไรนี่ร่วง นี่ละมั้งนี่ที่มันดังก้องแก้งก้องแก้งในรถเนี่ย ไปทุกคนครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวเราจะรีวิวคันนั้นต่อนะครับ เวฟน้ำเงินนะฮะ คลิปนี้ก็ทำการถ่ายให้ดูการถอดประกอบ ไม่เชิงว่าถอดดิ การประกอบชุดชามคลัตช์หลัง ชุดชาม ชุดสายพานแล้วกัน ชุดสายพานของ PCX นะครับผม เพื่อเป็นแนวทางครับผมสำหรับคนที่แบบอยากลองรื้อเองนะผม จะได้รู้ว่ามันประกอบยังไงนะครับ ส่วนถอดก็ไม่ยากหรอกครับ ถ้าไม่มีตัวล็อกชามนะผม เห็นไหมที่ชามหน้ามันจะมีเขี้ยวเมื่อกี้ มันจะมีเขี้ยวใช่ไหมครับ โดยผมจะเอาตัวล็อกชามอยู่นะ ผมเอาไว้ไหนวะ นี่ เดี๋ยวให้ดู อันนี้รอยที่ผมทำไว้นะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ ที่ทำไว้นะครับ ถ้าไม่มีตัวล็อกชามนะครับ นี่ เราสามารถ เวลาเราขันออกใช่ไหม สามารถใช้น็อตเนี่ย น็อตที่เราขันออกเนี่ย ไปค้ำกับตัวชุดชามหลังเรา ก็คือตัวนี้นะครับ ไปให้ ใส่ยังไงก็ได้ให้มันค้ำไว้นะผม ให้มันค้ำกับแข้งไว้ แต่ก็พยายามใส่ดีๆครับ เผื่อตรงนี้มันจะแตกหรือแข้งจะแตกนะครับ ก็ลองหามุมใส่ดีๆครับ ใส่ค้ำไว้ปุ๊บขันออกแน่นอนครับ ถ้าไม่มีตัวนี้นะครับผม อันนี้ก็สร้างเองครับ แต่จริงๆก็มีขายนะครับผม นะครับ ประมาณนี้นะครับผมถ้าเวลาถอดหรือประกอบถ้าไม่มีตัวนี้นะครับ แต่ถ้ามีบล็อกลมก็ง่ายๆนะครับ ยิงอย่างเมื่อกี้เลยครับ สบายสบายครับ โอเค เสร็จเรียบร้อยแต่ลองขี่ดูสัก นิดนึงก่อนนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับผม โอเค พอได้อยู่นะครับผม จังหวะเปิดคันเร่งอะไรก็ยังโอเคนะฮะ เดี๋ยวจะเอาเครื่องมือไปส่งเพื่อนกันก่อนนะครับผม ก็อันนี้ก็จะเป็นคลิปที่เปลี่ยน ชุดชามหน้าแล้วกันนะครับผม ชุดชามหน้าสายพานนะครับของ PCX นะครับรถผมเองครับคันนี้นะครับ ก็เคยเอาไปออกทริปไกลๆก็มีไปภูทับเบิกครับหนึ่งรอบครับนอกนั้นก็ใช้งานหนักๆนะก็ใช้งานขี่ในเมืองตอนที่ผมอยู่สมุทรปราการครับผม ขี่กับต่างจังหวัดบ้างนะครับผมคันนี้ก็ไม่น่าจะเกือบเกือบ70,000โลแล้วผมเสียงข้อเหวี่ยงเสียงเครื่องยังเงียบๆเลยครับผมถือว่าโอเคมากนะครับผม ผมขี่เองผมก็จะหมั่นดูแลประจำครับรถแต่น้องมาขี่คือผู้หญิงนะเนาะดูแลรถไม่เป็นขี่อย่างเดียวนะผม ขี่จนเม็ดแตกโอเคครับผมเนี่ยก็ รอชมคลิปต่อไปคลิปนู้นนะครับผมนู่น รีวิว ใบ25นะครับผมโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ